เก้าโมงสามสิบสี่นาทีนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่เราได้เห็นวิวทิวทัศน์เป็นพาโนรามาเป็น
ดูข้างล่างดูข้างล่าง
สองส
พาโนรามาครับ
ดู
าม
นี่ครับบน
ข้างล่างด้วย
อ่าอีกทีหนึ่ง
ยอดไม้เลยนะเรือนยอดไม้เลยนะครับ
action หนึ่งสองสาม
นะครับถ้าเป็นช่วงเช้าๆนี่ครับท่านประธาน
อ่าโอเค
หมอกจะเต็มที่เลย
โอ
คนส่วนใหญ่จะขึ้นมาตอนเช้า
้
แต่วันนี้เราอยากจะมาเห็นบรรยากาศสุดลูกหูลูกตานะครับ ต้องมาสายๆหน่อย แล้วคนไม่ค่อยเยอะ
โอ้ยเพลงมาดีครับ
อ้าว
เป็นครั้งแรกครับที่มาอัยเยอร์เวงนะครับ
ครับ
อ๋อ
Skywalk ที่นี่สวยงามมากครับ
ครับ
วันนี้คณะของทีฟอสต้านำโดยท่านประธานชำนาญศรีสวัสดิ์โกจงครับ
ครับ ครับ
นะครับ
วันนี้เราได้ขึ้นมาชม ความสวยงามของจุดชมวิวที่อัยเยอร์เวง
สมคำเล่าลือครับ แล้วก็พี่น้องชาวไทย
นะครับ
ทั่วประเทศถ้ายังไม่เคยมาที่นี่ต้องมา
ต้องมาเลย
ต้องมาสักครั้งหนึ่ง
นะครับ
โอเค เบตง
เย่
<laughs> พอไปได้นะพอพอทำมา
ได้ได้
ได้
หากิน
เรียวๆอย่างเงี้ยเรียวๆอย่างเงี้ย
ได้ได้เว้ย
ทำมาหากินทำมาหากิน
เรียวๆไม่ต้อง ไม่ต้อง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 ซ้อม
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเจ็บเสียงไม่สนุก
ไม่นกไม่นก
เออทำมาหากิน